สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เอ็ดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านคนรวยสองชั้น ใหญ่มากเลย ใหญ่สุดๆเลยนะ เดี๋ยวว่าไอดีนี่แกะใครได้ไหม แกะใครได้ด้วยนะ สุดยอดเอาไปเลย โอ้โหทำไม่เห็นนะทุกคนน่าจะได้ดู intro แล้วนะเห็นแล้วอยากเข้ามาดู นะน่ารักจริงๆด้วยแล้วก็การปรับสีของเขานี่มันก็ดูแล้วมันน่ารักเวอร์ แล้วก็บันทึกได้แก้ไขได้เอาทุกคนก็เอาไปแก้ไขแล้วก็เอาไปบันทึกแล้วก็เข้ามาเที่ยวได้ เอาไปทำละครสั้นๆได้แล้วแต่นะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะทุกคนที่ติดตามช่องของเรา และใครยังไม่ได้ติดตามช่องของเรา อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วย จะไม่พลาดไอดีมากมายน่ารักน่ารักมาฝาก อ่ะทุกคน น่าจะรอนานแล้วไอดีอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงทุกคน เอานี่ไง กดไปเลย นี่ ID นะ เพราะว่าเรา ใส่ ID ไปแล้ว นะ เราไม่อยาก ใส่อีกเอาทุกคนน่าได้ ID แล้ว ตอนนี้ลุยไปเลย จับ คนพี่ไปด้วย เอาที่รักไปด้วยไงเอาไหนอะนี่ไง เห็นแล้ว โอ้โห อยู่ใกล้ๆนี่เองเหรอ มันง่ายจัง โอ้โห ก็ทุกคนน่าจะได้ดู intro แล้วก็ เราจะมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง แต่ เราจะ เอาคุณพี่ลงก่อน แล้วก็ เราเข้าไปข้างในดีกว่า ดูหน้าประตูสิ หน้าเนี่ย มันเขาเรียกยังไงดีวะอ้าวทำไมมันมืดจังวะ เมื่อกี้มันยังสว่างเลย เดี๋ยวเราปรับ ถ้ามันมืดทำไมมันมืดอ่ะ มันอยู่เฉยๆมันก็มืดเลยนะทุกคน งงเลยเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวเราปรับก่อนแป๊บนึง อ้าวปรับยังไงให้มันสว่าง เมื่อกี้ยังสว่างเลยนะ ตอนนี้มืดตึบเลย อ่ะ เข้าไปข้างในดีกว่า นี่คุณพี่รออยู่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะ ทำไมอ่ะ แล้วทำไมเดินติดอย่างเงี้ อะไรเนี่ยคาหักป่ะเนี่ยฮะ ทำไมมันติดอย่างนี้ ไปละ โอ้โหมาข้าง นี่คือห้องครัวนะทุกคน โอ้ ไมโครเวฟที่เก็บจานเก็บช้อน โต๊ะนั่งกินข้าว มือถือเราเป็นอะไรเนี่ย ดูไป เดี๋ยว ไปละ นี่ไงก็เข้ามาข้างใน เปิดน้ำกินได้ มีห้องด้วยเหรอนี่ห้องอะไรเนี่ย อ๋อนี่ไม่ใช่นี่ประตูเข้า บันไดขึ้น นี่เข้าไปห้องนี้ก่อนโอ้โหห้องนี้น่ารักอ่ะ ดูสิ สีแดงเลย ใครที่ชอบสีแดง บอกกันด้วยอันนี้ห้องนอนเด็กนะ ห้องบีบีนะทุกคนนี่ อ่ะไปดูอีกห้องนึง อีกห้องนึงอยู่ไหนเนี่ย มันมีสองห้องนะ ไอ้นี่ประตูออกหลังบ้าน นี่ปะนี่ไม่ใช่ ไหนอะห้องอะ นี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำ ดูห้องน้ำเขาสิ มันมีสองห้องนะเรามีห้องเดียว นี่ห้องหนึ่ง นี่ห้องน้ำมีห้องเดียวเหรอ งง น่าจะมีห้องเดียว ชั้นบนเปล่าเดี๋ยวขึ้นชั้นบนดีกว่า ถ้าขึ้นไม่ได้เราก็กระโดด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 อย่างเดียว กระโดดฉันกระโดดเป็นแน่ๆดูชั้นบนสิ ชั้นบนมีสองห้อง ไปดูอันนี้หน้าบ้านนะทุกคน นี่คือหน้าบ้าน อันนี้ไม่ใช่เดิน เดินออกไปอย่างเดียวเลย มีเปียโนให้ด้วย การจัด ของเขานี่น่ารัก นี่อะไรเนี่ยโอ้โหเครื่องเสียงเยอะจังเลยโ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 ยอะไรเนี่ย ทีวีทงทีวี หลังนี้ใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้อะไรเนี่ยดนตรีเหรอ ร้องเพลงแล้วก็มีกลองมีดีเจมีเครื่องเสียง เอาจัดหนักเลยบ้านหลังนี้ อ่ะขอไปดูข้างในห้องดีกว่านี่อะไรเนี่ยนี่ห้องน้ำเหรอ นี่ห้องน้ำนะห้องน้ำโล่งหน่อย ชั้นสองในห้องน้ำโล่งชั้นหนึ่งนี่ไม่โล่งเลย โอ้โห นี่ห้องนอนเหรอนี่คือห้องนอนเหรอ โอ้โห มีสองเตียงด้วย เตียงนี้คนละสีด้วยนะ เก่งจังเลย ดูสิเตียงนี้ก็อยากนอนเตียงนี้ก็อยากนอน อ่ะไปดูอีกห้องนึง ไหนอะนี่ไงโอ้โหห้องนี้เป็นห้องสีแดงนะทุกคน มันมีห้องหลายสีเหลือเกิน มันเข้าใส่สีนี่ไม่ผสมเดี๋ยวไม่งงไง หมดยังเนี่ย หมดแล้วเหรอ ชอบหลังบ้านนี้มากเลย หมดแล้วนี่หน้าบ้าน หมดแล้ว บนหลังคาก็ไม่มีอะไรนะก็ เฉยๆหลังคาจะมีอะไรใช่ไหมทุกคน อ่ะก็ มีประมาณนี้นะทุกคนเรารีวิวไปหมดแล้ว นะ เป็นไงบ้างคิดว่าไงหลังบ้านหลังนี้ทั้งใหญ่ทั้งสวยเลย แล้วก็สีเข้า ปรับพื้นนี่ กำแพงกำแพงนะ ก็ ผนังเขาเรียกอะไรวะ สีบ้านเรียกง่ายๆเลยสีบ้านนี้เขา ใส่มาสีมันเด่นมากเลยมันต่างกับบ้านคนอื่นนะใส่สีนี้มาสุดยอด อ่ะคุณพี่รออยู่นี่ใช่ไหม ก็ เดี๋ยวทุกคนเราได้สอนให้ทุกคนนะ ไปดาวน์โหลดท่าเต้นแต่นี่ในมือถือของ iPhone มันไม่มี ถ้าของ Android มีของ Android ทำได้ iPhone ทำไม่ได้ก็เลยไม่มีท่าเต้น ไม่มีท่าเต้นนะเดี๋ยวเรากดให้ดู นี่ไงไม่ใช่เลยไม่มีเลยนี่ไงมีท่าเต้นที่ไหน มีแต่ท่าบ้าบ้าบออะไร ของเขาไม่รู้ ถ้าโทรศัพท์พวก Samsung Oppo Vivo มีท่าเต้นเอ็ดมินสอนไปแล้ว แล้วก็มีคนทำได้อีกคนก็บางคนก็ทำไม่ได้ ไม่รู้นะคะเขาทำยังไง ขนาดเอ็ดมินยังทำตามต่างประเทศเลยฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเลยยังทำตามได้ แล้วทำไมทุกคนทำเราพูดภาษาไทยแล้วทำไมทำไม่ได้ ไม่เข้าใจ อ่ะก็หมดไปแล้ว นะคะ มีแค่นี้นะจ้า ขอบคุณมากเลยที่ผู้ติดตาม 5,000 กว่าแล้วตอนนี้ขอบคุณมากเลยขอบคุณจริงๆ ที่กำลังใจให้เราเดี๋ยวเราจะเอาไอดีมากมายน่ารักมาฝากให้ทุกคนอีกไม่ผิดหวังแน่ อ่ะไปแล้วบ๊ายบายคนที่เฝ้าอยู่บ้านนี่นะ ยังไม่ได้ไปไหนแค่มาดูหมุมว่าเผื่อจะไทย intro ดูนะเราไทย intro ยังไงคอยดูนะเราไทย intro ยังไงก็เลือกมุมนี้นะเราเอาประมาณนี้ ตอนนี้เรา สอนหลังจาก เพื่อ คนอื่นเขาเอาไปทำตามด้วย บางคนเขาก็ทำไม่เป็นนะก็ทำไม่เป็นจริงๆด้วย ถ้าใครทำไม่เป็นก็ดูไปเราทำ intro ตอนนี้เราเลือกมุมได้แล้ว แล้วก็ เดี๋ยว เอาไงดีเอานี้เลยแล้วก็กดท้ายไปเลยอ่ะกดท้ายแล้วเราก็ลื่นอย่างนี้ ลื่นนี้ปืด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  นะนี่ปืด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 ประมาณนี้มาให้มันอยู่ตรงกลางนะทุกคน นะปืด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 อย่างนี้มา ให้มันอยู่ตรงกลางนะน่ารักดีถ้าเราทำแบบนี้ได้ ก็ประมาณนี้หมดไปละ อ่ะ จบ จบจบเสร็จสิ้น